สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะฮะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีคุณแม่ด้วยครับ
มาจากปทุมจ้ะ
มาจากปทุมธานี
เกิดอยู่นี่เด้อ
อืม
อยู่อันนั้น
เขาล่มค่ะแม่เขาล่ม
นะ เอฟ ซีมาจากไหนมาลุ้นกัน
มันแห้งครับ
อ๋อแดดแรงคุณแม่
อยู่ดอกลายดีอยู่
คุณแม่มาจากปทุมเนาะ
เฮ็ดไว้ดีๆเด้อเดี๋ยวจะมา
ผมผมผมไม่ได้ครับสร้างพุ่งครับ
อืม
เกิดได้ยังเกิดต้องโทษสร้างพุ่งคนเดียวครับ ครับ
แม่เบิกมาตลอดเด้อ
ทีมแบบนี้เลย
อืม
โยนให้เห็นเห็นนี่แหละเอาแม่เพิ่นมาเห็นคนเฮ็ดได้ไหมแม่เออถ้าเกิดยังเกิดก็ต้องสร้าง
โอ้ย
คุณแม่มาพี่ก็ได้ครับ เย็นกว่า
ไปไปบ้านพี่แอนค่ะ
ครับบ้านพี่แอนอยู่ มันห้อนครับ คุณแม่
โอ้ยแม่บ่ย่านฮ้อนปานใดดอก
อืม
แม่ลูกชนะโอ้ยเย็นดี
คุณแม่ฮู้จักคนครับ นอกจากพี่ชิดครับ อันนี้ใครครับ
โอ้ยอันนี้กัปตัน
โอ้นะครับ
คนขับเครื่องบินเนาะแม่
คนขับเครื่องบิน
จ้าอันนี้กะลูกเคยลูกกิมน่ะนะ
โอ้ชื่อว่าอะไรครับ
อันนี้อันนี้ก็เออบ่แม่นบ่แม่นโอ้
ฮะอันนั้นรู้ครับรู้ครับ
คิเมฆคิเมฆค่ะ
คิเมฆครับ
แม่นเมฆสตอรี่นะ
จำชื่อกัปตันได้
ดีใจ
จำได้
ครั้งแรกเนาะกับตันเนาะ
ครั้งก่อนๆ เอฟ ซี มาจะชอบเป็นเมฆตลอด
เป็นเมฆตลอดเลยฮะ
จะเป็นเมฆสตอรี่
เมื่อวานมาบอก
ไม่ เอฟ ซี ทัก
หวัดดี
ผมก็บอกว่าผมเป็นกับพี่กัปตันเหมือนกัน
ตัวจริงไม่มีใครตัวใหญ่เลยเนาะขนาดในน่ะ
โอ้จริงเหรอครับ อุ้ย
ใน
ตายแล้วผอม
ดูตัวจริงไม่ได้ตัวใหญ่เลย
ไม่ดูผ่านกล้องเหมือนจะท้วม
พี่ได้หักแล้ว
อืม
ผมอ่ะพร้อมนะ
อืม
ดูช่างพงดิน่ะก็ตัวเล็กนิดเดียวเอง
อุ้ยช่างพง
อ่า
อืม
บอกเขาเจ้ารู้บอก เอฟ ซี รู้
แม่นี่หลีวันนี้แม่จะได้ไปเว้าเลยว่า ว่าอันอันตัวจริงเนี่ยบ่ได้แม่นคืออันที่อยู่ในจอเลย
ไม่ว่าอันเนี่ยนะใครว่าเป็น YouTube
แม่น่ะเด้อแม่บ่ได้
ออกไปนี่
พุงลงพุง
แม่น่ะบ่ได้เป็น YouTube แม่เป็น เอฟ ซี ปกติทั่วไป
ครับ
ในเฟซนั่นอย่างก็คือพรชนก
อืม
พรชนกเดชแพงนะจ๊ะ
คุณแม่พรชนก
เออจ้ะ
เห็นเขาคอมเมนต์ประจำนะครับ
จ้าแมน คิดฮอดคิดถึงสุเจ้าทุกคนเด้อว่าซื่อๆ
ครับคุณแม่
คุณแม่ค่ะ
มาก็คือมามือเปล่าแต่ตอนนี้คือแม่สิเฮ็ดบุญมานี่ได้ซ้ำนะ
เห็ดบุญบ่ครับ
เออเฮ็ดบุญมา
น่าสิเพิ่นเพิ่นแล้วพุ่นแล้วเนาะ
เพิ่นแล้วคนแล้วค่ะแม่
ครับ
เป็นได้จังจังมาอันนี้เฮ็ดนะ
แม่นครับ
เออ
รอเพิ่นประกาศว่าอันที่
มาอันนี้มาจากมาจากกลุ่มมาจากนี่ครับ
อันแม่น่ะน้องใต้เสียอยู่อยู่
ข้างใน
อยู่บ้านเกิด
ผัดข้าวนะ เอฟ ซี นะ
มามันก็บ่ทันแล้วดอก งานน้องก็ ก็เลยให้หลานพาขับรถมา
ครับ
มาเบิ่งมาเยี่ยมหาซะก่อนไม่ใช่นะ
ครับ
คุณว่าเลยไปหอดบ้านม่วงคุณแน่
เกือบจะฮอดบ้านม่วงแล้วเมื่อกี้นี่นะ
ตรงนะครับเมื่อกี้
อืม
เลยตรงไปทางบุญกับบัตรม่วงนะครับ
เออตรงไปเสยแล้วผู้ผู้โอ้ฮอดใส่ในผู้บ้านหลานสะใภ้นี่ก็อยู่นี่อยู่บ้านนั่นนี่บ้าน
บ้านวังเยี่ยม
จ้ะ
บ้านอันอีบอกอีบอกไปแม่
ครับคุณแม่อัน
นั่นแหละหมดแล้ว
มาเห็น บ้านนี้เป็นรู้สึกยังไงครับ
โอ้ยแม่ก็มากกับมันก็เป็นบ้าน มันก็คือบ้านเกิดแม่เนาะ
ครับผม
เออ
อันหมู่บ้าน YouTube เนี่ยเกิดขึ้นมาเนาะ
เกิดขึ้นมาละบานิกะมาฮอดที่แรก
อันนั้นมันต้องลองไงพี่
กับเบอร์เออกะโอเคล่ะ
ครับ
ดีขึ้นพัฒนาขึ้นไปเรื่อย
อีกจักหน่อยเนี่ยให้สิเลี้ยงกันเต็มกัน
ในหลังรถกระบะพิชิตไง
ๆ เอาแค่นี้เนาะ
ครับ
ครับผมขอบคุณคุณแม่นะฮะ
ครับ
จ้ามาเยี่ยมมาหากันโอ้ย
เอาก็ไปส่งคุณแม่
ครับ
จ้า
อืม
โอ้ยบอกเจ้าของตัวน้อยเลยดีใจคักเนาะ
ช่างพ้องดีเจ้าตัวน้อยดีเจ้าบริสุทธิ์อยู่ในจอเลย
ครับแม่
ตอนนี้แม่ยังไม่เห็นตัวช่างพงครับก็เห็นแต่หัว
แม่เจ้าเจ้าไปเห็นอ่ะตัวผมครับ เจ้าเห็นแตหนา
ตัวเจ้าอยู่จังไหนล่ะโอ้ยหนาไม่ได้นะก็สิโตมันตัวนี่ห้ามจมเลยเด้อน้ำมันเด้อจมน้ำมันแรงเด้อ
เออ เอฟ ซี ถึงขนาดห้ามจมนะครับ
บอกบอกพิชิตห้ามจมวะ
อืม
ว้าวนี่คือเจอมากมากขึ้นเนาะ
ใช้ใช้ใช้ เอฟ ซี ที่เขาเขาหัวโค
โอ้ยได้ได้มวลน้ำเล่าน่ะล่ะ
อืม
เออ
นะล่าสุดคุณแม่ก็มากับแม่น้องมาต่อยนะครับนะ แม่น้องมาต่อยพามาดูนะมาทักทายยูทูบเบอร์นะฮะมาดูบ้านพิชิตนะฮะ
ยังมีอีกบอกคอนเทนต์นี้
อืมก็มาดูงานกันต่อนะ เอฟ ซี
โอ้เจ้าอย่าบอกใครเที่ยว เดี๋ยวให้แอดชิดขับรถมาแอมตรงนี้เดี๋ยวเราก็จะขนลง
โอ้ยแดดร้อนมากเลย เอฟ ซี ตอนนี้แทบ
เดี๋ยวรอพ่อใหญ่
ละลาย
มาก่อนพี่น้อง
อีกสักแถวหนึ่งก็น่าจะได้พักเที่ยงแล้วเนี่ย
โอ้
ผมมันเที่ยงแล้วนะช่างพง
วันนี้อากาศไม่มีลมเลยเหรอ
อืม
นี่ไงลมพัดอันนี้ปลิวอยู่
อืม
มีอยู่
มีอยู่มาเยอะนะ
เยอะอยู่ไอ้นี่นี่
เยอะก็เยอะอ่ะเยอะ
เมื่อกี้ร่มปลิวไปแล้ว
ลมเยอะพอใจหรือยังโคตรลม
อืม
เอาให้มีให้ได้นะ
เอาให้มีให้ได้
เนี่ย
ต้องมีให้ได้
คืออะไรก็ตามพูดมาคือต้องขัดอ่ะได้อ่ะแจ๋ว
ตันไปไม่เป็นเลย
อยู่ที่ร้อนทำไม เขาอยู่ที่ร่มนี่
ไม่ไม่ถึงไม่มีลม
นี่ไงก็ลมพัดอยู่
นี่ก็มี
ตกลงแกลมหรือล่ม
อืม
กัปตันบอกอยู่ในล่ม
เดี๋ยวเราจะเอาอิฐบล็อกจำนวนมหาศาลนะ
ร่มจนคว่ำอะเมื่อกี้ลมแรง
ที่แอดทิปไปซื้อมาประมาณ สามสิบ ก้อน
ฮะ
นะยืมเข้ามา สี่สิบ
ยืมเข้ามา สี่สิบ
สามสิบ
ซื้อมาอีก สามสิบ ยังไม่พอ
ไม่พอ
ช่างพงขอเพิ่ม
เอารถไฟฟ้าออกเลย
เฮ้ยไม่ต้องออกเอาพอพอพอ ว่ามันซุยรถไปเลยนะ
อืม
ไปเลยชนไปเลย
พอแล้วพอแล้ว
อ่ะเดี๋ยวไปช่วยขนอิฐลงก่อนทุกท่าน
ไปไปช่วยกันนะ เอฟ ซี
เดี๋ยวเราจะขนอิฐบล็อกมาลงในท่านนะ
เดี๋ยวไปช่วยขนอิฐบล็อกลงก่อนนะทุกท่านนะ
ช่วงนี้ก็ใกล้เที่ยงแล้วนะ
ตากแดดไปก่อนนะ
ลงไปช่วยกันแป๊บเดียว
ก็ตากแดดที่ในไปก่อน
ผ้าใบถ้าอยากให้สูงต้องมัด ผมไม่มีบันได มัดขึ้น
รู้สึกว่ามันกัดกัดยังไง
ไม่เรามัดขึ้นทางนี้สูงได้
ใช่ มัดขึ้นทางนี้สูงทางนี้ก็
ทางนี้ก็ต่ำอืม
เอาสร้างมันเหรอวะ
ฮะเอาลง ไปซ้อยกัน มาจากเอียเบี้ยวๆจังหน่อยนะพี่ชิดนะว่าเป็นยังตรงเนาะ
โอ้เวลาเราเดินเราต้องออกจอบแบบนี้แมันบ่
เฮ้ย
เอฟ ซีครับไปคน
บล็อกหนักเลย
เออรุ่นนี้หนักว่ะรุ่นเมื่อกี้ไม่หนัก
แสดงว่านี่ถ้าเอาไปคืนเขาเนี่ย
รุ่นนี้หนักกว่า
หนักกว่า
เฮ้ยทำไมทำไมของพี่ชิดมันหนักหนักกว่าของพวกพื้นเยอะเลยโอ้ย
ก้อนเดียวเท่ากับสองก้อนเลยเนี่ย
ของปลอมมันจะหนัก
อืม
ของปลอมจะหนัก
ของปลอมมันโอ้เหมือนทองเลยเนาะทองนี่ถ้าทองทองปลอมมันทองปลอมจะหนัก
ใช่หลับพญายพงอ่ะ ไปรับอ่ะแม่
โอ้ย
ว่าจะสองมือตีแตกนี่แหละ
ไม่ไหวแล้วว่าจะยกสองไม่มันไม่ไป
ว่าจะยกสองมือคือมือตีแตกเลย
เอวเคสนะพี่น้องทุกวันนี้นอนห้องเช่าก็หลังปวดหลังมากครับ มันแข็งนะหลังแข็งก็
เราจะทรมานตัวเองไปถึงไหนวะเนี่ย
ต้องก้มอยู่ตรงนี้เนี่ย
ต้องก้มก้มเลย
มีบันไดไหมเนี่ยเอาบันไดมามัดอันนี้สักหน่อย
ล่าสุดนะครับ
หนักไม่พอต้องก้มอีกใช่ไหมเราหมดพอดี
กัปตันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังนี่นี่นี่
ยังอยู่เหรอ
เออคนละอัน
เอาหมดแล้วโอ้ยผมว่าจะมาท้ายก็ได้นะ
นี่นะ เอฟ ซี หนักไม่พอต้องก้มอีกนะครับ
อ่ะเดี๋ยวเราจะยื่นอิฐบล็อกขึ้นไปด้านบนนะครับ เดี๋ยวดูอยู่แถวๆนี้นะ เดี๋ยวผมจะวางกล้องไว้แถวๆนี้
โอเคก็ผลผลเสร็จแล้วเนาะเมื่อกี้
น่าจะพอ
โอ้ยชอบบรรยากาศตรงนี้มากเลย
ข้างในข้างในผมจะมัดให้สูงได้
เบา
งาน
ๆ
ไม่แม่ ต้องเป็นขาฮับทั้งผีอยู่ไหม
ไม่ยังไง
นับตั้งนับตั้ง
ต้องเป็นขาฮับทั้งผีอยู่ไหม
พี่ แล้วทารับอยู่นั่นวะโอ้ยตั้งกล้องใหม่ก่อน
ตั้งกล้องแล้ว
ไปขนอิฐก่อนนะครับ
โอ้เดี๋ยวนายโพธิไปขนอิฐก่อนนะพอดีว่ามันเป็นงานใหญ่เนาะ
อ่ะ เอฟ ซี ครับผม ตอนนี้